สวัสดีครับผม พีเพนะครับ วันนี้จะพูดเรื่องสีนะครับ ในเพลงใหม่ของ HyunA นะครับ เพลง I am not cool นะครับ มาเชิญชมเลยนะครับ ผมผมจะพูดเรื่องสีนะครับ เปิดฉากนะครับด้วยสีนะครับ สีเป็นสีที่โทนแบบออกแบบ เน้นให้คนดูตรงกลางคือสีเหลืองครับ เพราะว่าสีตรงนี้เป็นสีโทนมืดๆโทนสีเข้มครับ แล้วสีเหลืองเป็นสีที่โทนสว่างครับ ให้สายตาเราไปมุ่งเน้นสีตรงนั้นเลยครับผม สีเหลืองครับ เริ่มต้นด้วยสีเหลืองนะครับ สีเหลืองคือสีที่ให้คนรู้สึกตื่นเต้นกับเราครับผม ประมาณนี้ครับ สีเหลืองนะครับ แล้วก็สนุกกับเพลงครับผม กำลังกล่อมเพลงเพื่อให้จะเข้าสู่ในหมวด intro เห็นไหมครับ เมื่อกี้สีเหลืองตามด้วยสีชมพู สีชมพูก็คือเป็นสีที่ตรงข้ามจากสีชมพูเลยครับ แต่อาจจะเอาสีม่วงก็ได้ แต่เขาจะเอาสีชมพูเพื่อจะโดดไปหาสีม่วงให้เรานะครับ
I'm so 나나나 나도 내 못 맞춰 라디오 그래 나보다도 감정 없어
นะครับ เริ่มล้างตาแล้ว อาจจะเอาใช้สีม่วงครับผม เห็นไหมครับ สีตรงข้ามกันแล้วครับผม จะใช้สีประมาณสีโทนแบบ โทนแบบสีม่วง ชมพู แดงเนี่ยครับ แล้วก็โทนแนวสว่างครับผม เอ็ม วี เน้นความสนุกครับ เลยใช้สีแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ สีแดงนะครับผม สีม่วง เห็นไหมครับ จะอยู่ในหมวดของสีแบบนี้นะครับผม สีม่วง ชมพู หลังจากที่ผมฟังเพลงนี้นะครับ ความรู้สึกแบบเพลงสนุกครับผม กล่อมเราให้ไปแบบ เคลิ้มด้วยครับผม ผมว่าเพลงแบบแนวแบบ แนวแบบแดนซ์ ของยู ของ HyunA ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม HyunA ก็คือเป็นสมาชิกเก่าของวง โฟร์ Minutes นะครับ ผมก็ได้ติดตามมานะครับผม แต่รู้สึกว่าเพลงนี้รู้สึกมันจะโอเคอยู่ครับในการใช้บีทใช้อะไรนะครับ ผมชอบตรงที่ว่าใช้สี ตรงนี้ครับเนี่ย ตรงเอา สีนะครับ ผมชอบตรงนี้ครับ คือ สวยครับ ภาพนี้คือสวยมากเลยครับ ใช้สีเอาสีฟ้า กับสีโทนอ่อนครับ ผสมกับสีขาว ถือว่าเกลี่ย เกลี่ยภาพได้สวยมากครับ เกลี่ยแสง ผมชอบตรงนี้มากครับผม กับถุงชุดนี้คือ HyunA สวยมากเลยครับผม สวยจริงๆครับ สวยมากเลยครับผม เพลงก็เพราะ เอ็ม วี ก็ดีครับผม สวยครับ ผมให้ชุดนี้กินขาดเลยครับผม สวยดี เพลงบีทก็จะแนวออกเป็นบีทบีทครับผม เป็นแนวแบบผสมอินเดียนิดๆครับผม สำหรับผมนะครับก็ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ